ไม่กล้าขายยาตรงจุดตรงนี้เลยอ่ะทุกคนว่าหนูจะโดนไล่ปะ ถ้าหนูขายตรงเนี้ย มันก็ต้องลองปะ ขอทั้งสอนอเลยอุ๊ย โอ้อุ๊ยแล้วมาจริงแล้วตำรวจมาจริง แล้วตำรวจมาจริง อ้าว
สู้ๆนะคะพี่แคร์
ฮะ อุ้ย <laughs> ไปแล้ว เอ้ยทุกคนตื่นเต้น ถ้าขับ R34 เกมก็อย่าเรียกว่าหยินเลย อุ้ยกระตุกกระตุกตากระตุก เฮ้ยเคลียร์ละเฮ้ยทุกคนมาชนอะไรก็ไม่รู้ ไปต่อ โอ้โหตึงเกินตึงเกินหยินหยาดตึงเกิน โอ้ จิบจิบว่ะขอตึงๆกว่านี้ได้ปะ ชิลไปอ่ะ ฮะ ฮะเอ้าอะไรอ่ะ
RS ตื่นแล้วจู้
หยินเหยียบอะไรอ่ะงงหรือว่าโดนยิงยางวะ ยิงยางเหรอคะเมื่อกี้สารภาพมาเดี๋ยวนี้ สารภาพความผิดมาเดี๋ยวนี้ครับยิงยางเหรอ ไม่ตอบ ยิงยางเหรอครับ ฮะ
เหี้ยหรือโคตรเหี้ยเหี้ยหรือโคตรเหี้ย
ไอ้เฮียหลุยแม่งยิงยางไอ้สัส
ไอเด็กเหี้ย
เราไม่คุยด้วยเบาใส่โอเค ไม่คุยก็ไม่คุยไม่คุยเหมือนกัน หยุดอย่าคุณกระสุนมันแพงอย่า กระสุนมันแพงเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมปืนแดงอะ อะไรเนี่ย อุ้ยอย่า เอ้ยไอ้หนวด เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ฮะ รถจะหลุดไหมน่ะรถมันจะหลุดรถมันจะหลุด สวยสวยชุบไปดิ คุณตำรวจคะหนูโดนปล้นค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจ พี่ โดนปล้นปะวะ อ๋อเงินแดงหาย1,000โดนปะวะมันขายได้10,000โดนดีกว่าไม่เป็นไร เกือบแล้ว ไม่ เล่นกันสนุกสนุกไม่เป็นไรหรอกมันเรื่องนิดหน่อยนิดหน่อย ขายยาต่อ โทรไปด่าเลยดีกว่าจบ คุณมายิงเราทำไม
ครับ
คุณมายิงเราทำไมนี่
ใครยิงครับ
คุณนั่นแหละยิงหน้ากากหมีอะมีอยู่คนเดียวอะ
ผมไม่ได้ขับรถครับใครยิงคุณ
อ้าวแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่คุณเหรอ
อยู่เลเวลล่างครับ
หนึ่ง
ไม่ใช่คุณเหรอ
จะเป็นผมได้ไงครับ
ปืนแดงอะนะ เออคุณไม่น่าถือปืนแดงหรอกใช่ปะวันก่อนยังเห็นบวกเท่าไหร่อยู่เลย
ไม่ได้ถือปืนมานานแล้วคุณเห็นใครอ่ะผิดคนป่ะครับถ้าผิดคนก็ไม่ต้อง
สงสัยผิดคนมั้ง อะไรอะโอ้อะไรอะหยินเป็นผู้หญิงหยินยังโดนรังแกอย่างนี้อีกเหรอวะเดี๋ยวมายิงยางฆ่าหยินนู่นนี่นั่นน่ะไม่ขายละ อะไรอะ โอ้
ทอร์นาโด
ไม่ขายก็ได้วะแม่ง
ว่าไอซีเว่นแรงกับพีเอ็มแล้วว่าตอนเนี้ย
เซ็งว่ะ
ว่าขาย BM ทีว่าหลุย
หรือ BM4 หรือ BM2 เนี่ย
แม่งพี่ขายยาพี่โดนรังแกเนี่ย
โดนไหนโดนไหน
แล้วบีเอ็มเก่าอะไรอ่ะ
บีเอ็มไก่เก่าเก่าเก่าอะไรก็รู้มือร้อยอ่ะ เจอหมด
ยางแตกจริงไหมเนี่ย
แตกจริงไม่ได้เอ้ย
ผวานะกูผวานะเจองี้กูผวาเลยเจอเอากูผวาเลย
ไอ้เหี้ยเหมือนรถไม่ยางแตกอ่ะ
เหี้ย
ตรงทำไมของพี่หมึกมันเกรียนจังวะ
ไม่
ยิงปะวะ
แตกไล่ตีตูดกู
แตกไอ้เหี้ยยางแตกติดตูด
จริงๆเป็นผู้หญิงมาคนเดียวก็ไม่น่าต้องรังแกกันขนาดนี้หรอกมั้งหญิงว่า จริงๆ ขายต่อ บ่นแล้วก็ขายต่อชิวๆไม่คิดอะไร ไม่ถ้าเป็นพี่หนวดจริงๆน่าจะเป็นพี่หนวดนะหน้ากากหมีอ่ะ หน้ากากหมีก็มีคนเดียวปะ แต่คนอื่นอ่ะเขาก็มาไล่ยิงยางหยินเหมือนกันไงคือมันแบบมัน หลายรอบเกินไงมันหลายรอบเกินไงมันไม่ใช่แค่คนเดียวไง
ตามไม่ทันอ่ะเจอ
ไม่เป็นไรเราเป็นผู้หญิงเราต้องสตรอง
แต่ตอนแรกเจอทุกคันแล้ววันนี้กูตามไม่ทัน ไป
เราต้องสตรอง ชิวๆไม่คิดไล่ขายยาต่อชิวๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณบิดนะคะเฮ้ยอย่าลำกันทุกคนไม่เป็นไรมาเล่นกันสนุกแบบว่าเล่นกันสนุกหยินก็พูดแบบว่าอารมณ์แบบที่หยินพูดในโกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหยินก็พูดอารมณ์แบบ นึกออกไหม feel roleplay อะเนาะหยินไม่อยากให้เกิดดราม่าอะไรอย่างงี้นะคะนะหยินขอเลยนะหยินไม่อยากให้เกิดดราม่าอะไรอย่างงี้เด้อจริงๆนะคะผม นะครับ ขอบคุณบิดนะคะขอบคุณครับ หญิงเนาะรับโทรศัพท์ช้าจัด คุณแก๊งคุณเขาโกรธเกลียดอะไรหยินหรือเปล่าอ่ะเขามาไล่ยิงยางหยินน่ะ ฮะ อะไรนะเสียงกระตุกอะค่ะ ไม่ได้ยินเลย
ไอ้บาสอ่ะ
ฮัลโหลหยินจะถามว่า คือหยินขายยาไม่ได้หรอหรือว่าอะไรหยินโดนยิงยางเนี่ยหลายคันเลย
อะไรครับ
ไม่เมื่อกี้หยินโดนหน้ากากหมียิงยางแล้วก็มีรถอะไรไม่รู้มายิงยางหยินอีกไดมอนด์เฮดอ่ะ เขาโกรธเกลียดหยินกันหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลยครับจะไปรู้ได้ไงอ่ะ
โอเคครับ